โอ้ย
โอ้ย
เฮียโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
เฮียทีมมึงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โคตรดูถูกอ่ะ เมื่อกี้ทำท่าอะไรเชื่อมจิต
ได้เปล่า
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหนิดเดียว
ไอ้เหี้ย เอาเหี้ยกูไปผิดทางแล้วเหรอ
ซาร่าเป็นคนอิตาลี
ทำไมวะ
เมื่อกี้มันทำ
อ๋อ
ใช่ ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
อย่างไร อย่างไร
อะไรวะ
คือมันก็มีอยู่แค่สองช่องอะนะแค่ที่ลบต่างแล้วมันจะออกบ่อยบ่อย
นี่ อย่างไร
ไม่ได้หรอกไม่โดนหรอก
จะรอ
สเปอร์ จะโดนอะไร
ปะทะไม่ได้ชัดเจน
เอาอะ Smash and Grab
ขอร้อง เปิดดู วี เอ อาร์ หน่อยก็ได้ไหม ยิง
อ๋อ อือหือ
โอ้ย
ท่าสวย
ยังไง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ปันปัน เฮ้ยสวยว่ะ
โอ้โห
เย้
เอ้ย
เออ
เฮียปู่ห้าดาวอะ
แล้วยิง
ประหยัดไฟ
เฮียเดือดจัดไก่ย่าง
เอาว่ะ ไก่ย่าง
เออ
เฮียไก่
เนี่ยอันนี้
เชื่อแม่งเมคกันดุจังวะ
ย่าง
ตั้งนานไม่เล่นอย่างนี้เย็ดแม่
จริง
คุย
เหี้ยจริง
มันตั้งใจเล่นเฮียแล้วสุดท้ายแล้ว นัดสุดท้ายแล้วไอ้สัตว์
เชี่ยนิดเดียวเอง
สวย
ขโมยปู่หนึ่ง
แล้วยิง
อ้าว
อ้าวไอ้สัตว์
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โห
อีกนิด อีกรอบ
ชนะเลย
แต่มันแต่มันไปไม่ถึงไอ้นั่นไง
เฮ้ยสวย
โอ้ยสวย
เฮ้ย
โอ้
ยิง
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยยิงเออ
เอ้ย เออแล้วหน้าปะวะ
ก่อน ยังไง นั่นไง อ่ะยัยได้
ไอ้เหี้ย วี อาร์ อยู่จะได้ยึดไอ้สัตว์ควย
เหยียดเมม
ข้างหน้ากูดิเฮีย
เยี่ยวันนี้มันดุจังวะ
ดูเหี้ยอะไรนัดนี้แหละไอ้เหี้ยแม่เย็ด
เออ
ไม่มันอยู่ข้างหลัง
ไอ้โลด ปีหน้าไอ้โลด
แน่นอน
หนุ่มมาเว้น
แล้วกูเล่นจบตอนที่บอลพักครึ่งพอดีอ่ะเหี้ย
ก็นี่ไงโหลดแอปไงแล้วหมดพักครึ่งพอดี
โคตรปั่น เนี่ยพี่บาท
อ๋ออีบ้า มึงจะให้กูทำหน้ามินิมาร์ทมินิมาร์ทเลย
โดนสกัด มิกกี้ฟัง
มาครับ
ไป
เล่นบอลได้นิดหน่อย
เฮียอย่างโล่ง
โอ้ย
โอ้ยจับไม่สวยเลย
ดิจิตอล
เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
เอเลียส
เฮีย
เขาขวาก่อน
โอ้ยสวย
เฮ้ยโมง
โอ้ย
เอ้ย
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยมันง่ายจังอะ
กักโป
เอ็มบัปเป้ก็เกียรติเอเหมือนแค่ทรงผม
เฮ้ยเขาไว้หนวดแล้ว
เออ
กลายเป็น
มีหนวดมีหนวดเหมือนเพิ่มอีกอันหนึ่ง
กลายเป็นโกเมส
กลายเป็นโจโกเมส
เฮ้ยตัวหลังที่มันซ้อนอีกคนหนึ่งใครวะ
ฮาวิเอเลียส
ไม่
ไอ้ที่อยู่
ตอน
อ๋อตัวหลังลิเวอร์พูลที่ซ้อนรอยิงใช่ไหม
นี่อาร์ตป่าวะ นี่อาร์ตมั้งถ้าตำแหน่งอะ
เออ นี่
เหี้ยโคตรโคตรโคตรจังหวะดี
เอเลียดมันเล่นเก่งทุกวันเลย
แต่มันก็ไม่ได้ลง
เฮ้ยหมงได้ยังไงก่อน
เป็นไอ้นูนเยสนะเข้าหน้าแฟนบอลนี่เฮีย กูจะด่ามึงเรื่อยๆ
เนี่ยสามศูนย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งก็ลงมา
ลงมาแล้วกลายเป็นสามสาม
เชียเทคตัวดีสัส
สเปอร์มันดูมันไม่มีอะไรจะไปสู้
กองหลังแม่งแบบเปื่อยยุ่ยใช่ไหม
นั่นน่ะดิทำไมมันเปื่อยยุ่ยขนาดนี้วะว่าเหี้ยลูกมันไม่น่าเข้าเลยนะ
หลังสเปอร์แม่งไก่
เออไกล
ประกบตัวก็ไม่ดี
กองหลังมันเป็นใครมิกกี้เหรอ
เออมิกกี้อ่ะ
แย่เลยมิกกี้ กลายเป็นฟานเดอร์เวนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแฟนสเปอร์มาดูแล้วทัวร์ลง
ต้องขออภัยพวกพี่ๆด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยโดนหนักกว่านี้
กูระวังกล้อง
เออเดินทางไหนถูกแล้วนี่ <laughs> ชอบสายตามอง
นานี้นานี้เนี่ย
สามศูนย์แล้วยังดูอีกเหรอ เอ
เออ
อ
นานๆจะชนะไอ้สัส
เออนานๆจะชนะให้กูดูหน่อยเถอะ
เจ็ดศูนย์เลยดีกว่า
ขวา เออ
ยิง
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ต้องเจ็ดศูนย์แล้ว
เอเมอร์สันรอเยล
พี่มินบอกหาหาเพื่อนโดน
จะได้เลิกเลิกล้อแต่ว่ามันก็พูด
โอ้ย ล้ำปะวะมันล้ำเลย
ว่า เข้าไปก็เช็ค
เออ
แต่มันมันได้แต่มุมแล้วไง
เออ
อ๋อกูว่าทำไมมันไม่เข้าขวาเปิดมันถนัดซ้าย
เอเลียด
เออเมื่อกี้กูก็คิดว่ามันจะเข้าขวาก่อนแล้วเปิดไม่เข้าซ้ายมันแบ็คขวาปะ
ใคร
เอเลียด
ไม่ เล่นกลาง
แปลกตรงมันยืนฝั่งขวาแต่ว่ามันถนัดซ้าย
เออมันยืนกลางขวา
อืมแปลก ก็มีซาร่าแล้ว
มัน
ไม่มัน
เอา
ไม่มันมันจะ
มันจะเอาตัวซ้ายสองตัวมายืนฝั่งเดียวกันทำไมวะ
กูไม่รู้
เออกูก็เลยคิดว่าเมื่อกี้มันถนัดขวากูก็งงเอ๊ะทำไมไม่ล็อกขวาวะมันเปิดซ้ายวะ
อ้าว
โอ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยออกตัว
ลื่นลื่น ใบทอมพ่อหนุ่มใบทอม
โอ้โห
ไปแล้วสวย
สวยสวยสวยยิง
โอ้โห
อ้าวโห
เฮียติดมิกกี้แม่ง อยากเจอริชาร์ดิสันว่ะ
เออโอ้
แต่มึงไม่ได้เจอแค่หมกแต่มึงเจอหมัด
นิกกี้
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่
ไอ้ไก่ โอกาสยิงยี่สิบเจ็ดต่อสาม
สิบสิบเจ็ดพอ
เกินไปอ่ะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ด
สิบเออสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแม่งต้องสักสิบได้แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไบรตันชนะแอสตันวิลล่าว่ะ
จบไปแล้วเหรอ
จบแล้วหนึ่งศูนย์
ได้ไงวะเหี้ย
หนึ่งเออใช่ไหม อ๋อไบรตันเล่นในบ้าน
แต่เตวิล่าไม่ชอบไปพลาดเลย
แต่มันเหี้ยอะไรมันมานานเลยนะไบรตันอ่ะ
ใช่จริง
อันนี้คือต่อจาก iPad เลยเหรอ
อืม แต่ว่า
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
สวย
ปึ๊บ
โอ้โหวางสวย้จากขวาว่าง
โอ
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
บัง
เอเลียน
ยิง
ห่างไปเปล่าวะ
ๆโอ้ไวว่ะ
ไม่น่า ยิง
โอ้เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
เหี้ยทีมมึงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ โคตรดูถูกอะ เมื่อกี้ทำท่าอะไรเชื่อมจิต
เหี้ย
ตัดตัดที่
นึกว่าจะหมดโอกาสตั้งแต่ไอ้เหี้ยส่งเข้ากลางแล้วต้องกระชากหลบแล้ว
เชื่อมจิตมันมีอะไร
เออ
ไอ้เหี้ยนัดถามนัดที่ผ่านมาทำเหี้ยอะไรกันอยู่ กูไม่เข้าใจเลยจริง
แบ่งเอานัดนี้ไปแบ่งนัดอื่นอย่างละลูก
เฮ้ย
นัดละลูก
เจอกันคลับ
ยิ้มแป้นเลยเหี้ย
ๆไม่เข้าใจเลยจริง
จะหมดแล้วไงเขาจะออกแล้ว
เห็นหัวเอเลียนแล้วอยากกินมาม่า
ๆอย่างแย่ ใครโยนไปว่าเทนเหรอ
น่าจะเทน
เทนแหละ
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะส่ง
มีทรงโหเป็น
มึงยิงไปดื้อๆเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเป็นใครก็ยิง มึงมุมมันน่ายิงสัตว์เข้าข้างถนัดด้วยเนี่ย
เหี้ยแล้วแบบ
โยโคตรน่ายิงมึง
แล้วมุมแบบ
ได้มันโคตรน่ายิงจริงๆ
มุมเลย
ไอ้เฮียริชาร์ดิสันลงแน่เลยกูได้ยินเสียงโห่ทะลุเข้ามา
นะ
นี
เชื่อ่มจิต
ริวอีกีเทนใครนี่หว่า
กลางอาณาเขตแล้วว่ะ
ชอบชอบเจ๊คอปเบียวเหมือนกัน
เออชอบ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 โกโจเหมือนกัน
ชอบโกโจเหมือนกัน
นี่
นี่ไง
มาแล้วเว้ย
ของแท้
อยากโดน
น้องไก่
ไอ้เฮียถ้าเล่นเก่งปากนะป่านนี้บอลลงดอไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย อันนี้ก็หลุดดื้อไป
ไอ้เฮียโอ้โหแปะเนี่ย
จับไข่นิดเดียวเอง
เออ
ทำเป็นเล่นตัว
ไอ้เนี่ยมันอยู่ในหนามบอลหรือเปล่า
กูดูบอลอยู่เหรอเนี่ย
อุ้ยเออเหี้ยไม่ล้ำเหรอวะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โห
จะไปเหลืออะไรเอาไอ้เหี้ย
ลำหน้าไอ้สัตว์กว่าจะยกไอ้เหี้ยรอพ่อมึงไลน์มาบอกแล้ว
อ๋อล้ำ เออรอ วี ไอ
อ๋อเมื่อกี้แบบทางสนามไลน์มาบอกว่า
กำลังพิมพ์ พ่อกำลังพิมพ์
ไงเนี่ยล้ำโอ้
เหี้ยโอ้โห เหลือขนาดนี้
เต็มตัวเลย
ไม่มั่นใจไงไลน์แมนไม่มั่นใจก็ไม่ยก
เหี้ยกว่าคือตอนยิงไม่เข้า
มึงมึงดูมันดิเนี่ยเหี้ยวิ่งวิ่งตามมาแบบตั้งกี่เมตร
โอ้ my
โอ้ my god
แล้วมึงดีใจอะไรวะ
เออไอคนข้างๆเนี่ย
เอ้ยมึงดีใจอะไรวะ
หัว
ล้ำล้ำไง
หัวมึงใส่เสื้อกระเปยอยู่ไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดีใจที่มันล้ำไง
มิกกี้
เขาทำไม่ล้ำนี่เหี้ยหนักเลยนะยิงไม่เข้าอ่ะ
โอ้เพื่อนเราห่างเขานิดเดียวเอง
เจ็ดแปด
ห้าแต้มเหลือสองเกม
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ชนะเดี๋ยวเขาแพ้รวดไงแล้วชนะหมดไอ้เหี้ยสบาย
เออ โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่มันแบบบั๊ก ติดบั๊ก
เกมบั๊ก
เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยนอนเดี๋ยวเจอแมนยูเนี่ยรู้เลย
วันนี้เขาเรียกสคริปต์
อย่ารีบจบเดี๋ยวปวดขี้ก่อน
ไปขี้ก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ยอีกเกือบครึ่งชั่วโมง
เออ ลมตดนี่มันแบบ
เอา
เออเนี่ยไอ้เหี้ยก็มึงก็ไปขี้ก่อนไง
ไปก่อนเลย
เออมึงจะตดให้วงแตกทำไม
ได้ I will be back
มีที่ไหนได้เล่นเหี้ยอะไร
อะไรล่ะ
คิดในใจเล่นเหี้ยพวกแม่ง
โอเค
แต่จริงแกเป็นแกเชียร์ลิเวอร์พูลป่ะนะแอน
ใช่
อุ้ยช่องนี้ดี
สวยเนี่ย
เหี้ย
นี่ไง เป็นไง ปากเขาล่วงไหมล่ะกู
อืมไง เออโหแล้ว
อยู่อยู่ตั้งนานไม่โดน
เออไปกี้ปุ๊บโดนยิงเลย
วิกกี้ขี้อยู่ไม่
เหี้ยแต่ส่งจ่ายสวยจริง
โอ้ย ใช่ช่องนี้ดีจัดเลย น้ำหนักดี
โจไหมจ๊ะ นี่ไง อย่าโดนริชาร์ดิซอนยิง เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย tap in ง่ายๆก็ไม่ง่ายหรอกเอาจริง
เอาจานเตะบอลทิ้งนั่นน่ะไอเตะบอลทิ้งนี่มันแล้วแต่อารมณ์อาจารย์จริงนะ บางทีมันก็ไม่แจก บางทีมันก็แจก
ใช่
ก็ถ้าทีมนำอยู่เตะทิ้งมันก็ดูแปลกๆถ้าทีมตามเตะอ้าวโดนนั้นอ่ะ
แจกเลย ไอ้เคียนูนเยสมาแล้ว
มายิง
โอ้โห ให้มันจับบอลให้มันลั่นก่อน
เนี่ยใส่รองเท้ารุ่นเดียวกันเลยนะน่ะ
เดี๋ยวคลิปที่เมนลงกูโดนแฟนคลับนูนเยสถล่ม
เออ
ครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นแฟนบอลทีมอื่น
ดูคนชูป้ายเวลานะเฮียคนชูป้ายเปลี่ยนตัวไอ้เฮียแขนใหญ่สัส แม่งหุ่นล่ำกว่านักบอลอีกวะน่ะ
เออนักบอลไม่ต้องล่ำไง
ก็เขาชูป้ายไงบุ
เออเขาชูป้ายทุกวันไง
อ๋อ
ป้ายมันหนักเออ ป้ายมันหนัก
เหี้ย
ป้ายมันทำมาจากไวเบเตอร์
ไอ้เหี้ยอย่างนั้นเลย
ไวเบเนียมไวเบเนียม
อ๋อ ผิดผิดผิด เมื่อไหร่จะ clean sheet
ไม่มีทาง
ตลอดไป
หัวดอก ใครยิงไม่ยิง
เออ
ไอ้ไก่ยิง
ไอ้ไก่จะต้องโดนมันด้วยนะทุกเกม
เออเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
สคริปต์เปิด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไก่
เรียบร้อย
เอ้ย เริ่มเครียดแล้วกู
ไอ้เหี้ย ลางไม่ดีแล้วว่ะ
มันแปลกๆแล้ว
เออแปลกๆ
เบอร์ตี้ภาพเปลี่ยนเลย
กูว่า
ไอ้เหี้ย
มันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเหมือนปีก่อนไหมวะ ที่นำเขาสามศูนย์อยู่ดีสามสาม
เลเวอร์สี่ลูก
เชี่ยเลเวอร์สี่ลูก
ไม่ล้ำไอ้เหี้ยเหลือ
ไม่ล้ำเลย
มันยิงตะกี้เลย
จัด
โอ้โห
กองหลังยืนเหี้ยอะไรกันวะ
เลเวอร์นี่ไร้พ่ายกี่นัดแล้วอะทั้งฤดูกาลเลยปะ
ใช่ยังไม่แพ้เลย
ฤดูกาลที่แล้วด้วยไหม
โหดเกินไปน่าจะพอฤดูกาลนี้แหละเทกระเทม
เอาชาบี้อลอนโซมาคุมแทน
เฮ้ยล้ำหน้า
มันไม่มาไม่ล้ำไอ้เหี้ยเหลือยังเหลือ
ไม่ล้ำนั่นน่ะไม่ล้
เอ่อหัวไหล่ไม่รู้ไงมึงเออ
เหลือนั้นน่ะ
เอา
เออเหลือเหลือ
เหลือเหลือเลย
มึงจะพูดว่าเหลือเหลือก็ไม่ได้หรอกเฮียสองนิ้วเท้าก็เกินแล้วเอาวะอติยิงเอาวะ
มันเริ่มแปลกๆว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว
กูว่าไม่ใช่ ถ้ามีเม็ดสามกูว่าไม่ใช่
ำถ้ามีเม็ดสามนะ
เออกูว่าไม่ใช่อะ
พาม
รู้อนาคตเลยให้มีมาถาม
สเปอร์อย่างมากก็สามลูกแหละ
อย่างมากก็สามลูก แต่ว่าจะมีลูกสามด้วย
แต่ไม่ค่อยเห็นไงโดนสี่ศูนย์แล้วโดนสี่สี่อ่ะมันยังไม่เคยเห็น
เคยเห็นประมาณเกมสองเกมเองทั้ง
เอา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 
ชีวิต
อ๋ออ๋ออ๋อล้มลุกคลุกรวยกันหมดแล้ว
แปลกๆเนาะ
มันแปลกๆเนาะ
เฮ้ย
เนาะ
เริ่มเริ่มจะเบียร์เริ่ม
มันเริ่มแปลกๆ
เออ
จะเบียร์แล้ว
แล้วป่ะ
มันเริ่มแปลกๆแล้ว
เริ่มไม่ใช่ อ๋อยางไม่
เฮ้ย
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 เชี่ยไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ติไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
มีคนกดติว่ะ
my god
เหี้ยอะไรวะ
อยู่ดีก็ร่างทองไอ้เหี้ยงงไปหมด
ตีเกาหลี
มันบุ๊บปุ๊บเทนดากแตกแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย อย่างบิว
ไอ้เหี้ยมันไปดื้อๆแล้วมึงกันแบบอันเนี้ยกูจะสับแล้วล่อดากมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยใครก็รู้
ว่ามันไม่ใช่อะ
เออเหี้ยกูว่าแปลก
เฮ้ยไอ้หนุน
ๆ
เอาเอา
เฮ้ยสวยอยู่
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ไปคืนกลางนั่นแหละยิง
เออแล้วยิงเอา
เอา
โอ้โหทำ
เออ
โอ้แต่งตัวนานเกิน
อะไรนี้ หลังหลัง
ยกมาสวย ต้องตบกลับแล้ว
เอเลียด
โอ้โห
ยิงดิเฮีย
มึงให้ใครยิงวะเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้า
เฮ้ย เอ้า
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้ย
แล้วกูไม่รู้เมื่อกี้กูทำเหี้ยอะไรเหมือนกัน
แซวแซว อย่ามาเดอะเป็นมาแซวทำอะไรมึงอ่ะ
เฮียอะไรเนี่ย
เออ ซาร่ากูก็ไม่รู้เรื่องกูทำอะไร
ไอสัตว์โตขนาดนี้
มันผ่านไปผ่านมา
ไอเฮีย
แอะ
เอาเอางงงง
เออเหมือนงง
ซาร่าก็งงแบบเอ๊ะกูเล่นได้ปะเนี่ย
เออเหมือนซาร่างงว่ากูเล่นได้หรือเปล่าอ่ะเนี่ยแล้วก็ดูดิมันชะงักจังหวะหนึ่ง
เอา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 
เออ
เออ
กูทำอะไรดีวะ
อะไรวะ
ตัดกลับมาแม่งแบบ
ไอ้เหี้ยฟันเดอร์เฟนหันมาเมื่อกี้หน้าเหวอนะไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนกู
จะโดนอีกแล้ว
มันคิดว่าเพื่อนมันไอ้เหี้ยมันเลยปล่อย
เออ ใช่มันหันมาเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนกูไอ้มันหน้าเหวอแล้วนะ
ไอ้บังก็เอาอันนี้อันนี้คืออันนี้คือให้กูเหรอ
อ่ะ
เออไอ้เหี้ยบางก็ไม่คิดว่าฟันเดอร์เฟนมันจะปล่อย
ยังไงนี่
เฮ้ย
เหี้ยหน้าแหกเลย
เออ
เหลือจะเชื่อเลยเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไร
พี่อะไรวะ
เกือบห้า
กูงง
เหมือนมันเป็นจังหวะที่แม่งก้าวเท้าขวาลงอ่ะน้ำหนัก
โอ้ยไอ้
ล้ำอ่ะ
เออยก
เหี้ย
เหมือนจะล้ำเลย
เท้าขวา รีบลุกรีบลุกเออรีบลุกรีบลุก
มึงก็ลีลาแต่ว่าไอ้สัตว์เอ้ย
เออ นอนก่อนไงขู่เชียร์เราเป็นกิโล นี่ดูดิ
เกือบนะอีกนิดเดียว
อืม
ตัวบนนะนะ
ใช่ตัวบน
ตัวบน
เนี่ยสามตัว
หวยเลยไอ้สัตว์
เหมือนจังหวะวางเท้าหรือมั้ง
เออมันน่าจะแบบก้าวเท้าขวาไปแล้ว
เหมือนมันกำลังก้าวเท้าขวาเพื่อที่จะลงน้ำหนักอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อีเหี้ย
โอ้ยนิดเดียว ไอ้เหี้ย
เอาว่ะ
เอาว่ะ
นี่มาจาก
เริ่มมีน้ำโห
จ่าเทนจ่าเทน
ลูกแบบนี้ลิเวอร์พูลมีทุกปีอะ
ดูเหี้ยแขนแน่นครับ
โซบอสไลน์เหรอ
แล้วก็ยังคงชอบแขน
ลำแขนของเขาเนอะ
บอกแล้วเขายกป้าย
เหี้ยไปซ้อมยกป้ายเหรอ
เออสอบยกป้าย
เหี้ยสวยจริง
เชี่ยโซบอสไลน์หลังๆหายเจ็บมาก็ไม่เอาเฮียอะไรเลยนะเล่นอย่างเฮีย
แล้วก่อนเจ็บมันเก่งวะ
ว่าเล่นดีอ่ะ
โหด เออ
ตัวบั๊กอะก่อนเจ็บ เอ้ยสวย
สวยจัด โยนอายา
ไอ้เฮียมิกกี้อีกแล้ว เฮ้ย
ยี่ฟานเดอร์เฟน
นี่ก็ดักทุกลูกไอ้เฮียยกเว้นลูกนั่นนะที่ปล่อย
ไม่เข้าเลยนะลูกที่ปล่อยเออ
ไม่เข้า อ๋อรู้แล้วว่าซาร่ายิงไม่เข้า
ใช่มึงเหวอแน่นอนซาร่ากันกูปล่อย
มันได้ด้วยเหรออย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ฮาคิระดับเชคคูด
กูว่าแม่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามิกกี้มันจะปล่อยแม่งเลยมานั่งตัว
โหแล้วกูรู้เลยนะว่าถึงใครไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันโล่งจังวะ
เหี้ย
ตอนแล
เลี้ยงจี้แล้วเนี่ยมันจี้แล้วมันติดเครื่องใส่แล้วสับหนึ่งจ่ายเปิด
้ว
เออเออ
ยิง
โอ้ยเหี้ย
เออ
โจไหมจ๊ะ
เกือบ เกือบจบสูตรสเปอร์
ไอ้เหี้ย เกมขึ้นฝั่งซอนแม่งอันตรายเหี้ยเลย
มากมากมึงจริงเลย
เจาะ เจาะซ้ายมาจากกาบขวาเจาะ
เกมขึ้นฝั่งซอนมันแบบมันเดือดมากมาก
โยนเข้าซ้าย
เลยแบ็คขวามันเป็นเทนไง
เออเมื่อกี้ไอ้เหี้ยสับแตะรอดดาก
เกลียดไอ้บังยิ้มชิบหาย
เจ็ดนาทีไอ้เหี้ย
ไงนะ
แม่งยิ้มแบบมาบังเหี้ย
เขาไม่ได้ฟัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาบอลลงได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห เกิดเหี้ยอะไรขึ้นก่อน
เมื่อกี้แบบแต่อะไรเพื่อนเมื่อกี้เกิดอะไรเมื่อกี้เกิดอะไร
เชื่อมึงดูมึงดูลิชัยเซอร์เอาบอลลงไอ้เหี้ยล้ำไหมไม่รู้อะแต่ว่ามึงดูมันตอนเอาบอลลงนะเว้ย
ไม่ล้ำด้วย ไอ้เหี้ยวัน
ไอ้เหี้ย
วันนี้มันเก่งจังวะ
เฮ้ย
โอ้โหอีกแล้ว
เหี้ยตีเอาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยปกติแม่งเล่นอย่างเหี้ย
ตามมาเล่นได้เนี่ยทันนะทันโอ
เอา
้
วิ่งมาตั้งนานปะโถ ไอ้เหี้ยนี่ลงมาแล้วใช่ไหม
เออกูกู
เออว่ะยังไม่ได้บอลเลยไม่ใช่เหรอ
กูกลับมาจี้กูยังไม่เห็นแม่งได้บอลเลย
มึงลงมาแล้วใช่ไหม
เอ้ย
ไม่แต่ว่าบอลลิเวอร์มันไม่ขึ้นซ้ายเลยนะมันขึ้นขวาหมดเลย
แม่ง ไอตอนดีอาร์อยู่มันยังขึ้นซ้าย
ใช่
มึงมีตัวตนไหมเนี่ย
เอ้า
ล้ำหน้าปะ โอ้ยนูน
ไอ้
สายว่าง โอ้ยเชี่ย
เอ้ยเหี้ย
เกือบแล้วนะ
บอลบอลบอล
เกือบแล้วนะ
สวนแล้วมึง เอ
โอ้ยไป
อไอ้นูน
เหี้ยเอา
ไอ้เหี้ยโล่งเป็นทุ่ง
จังหวะนี้แหละ
จ่าย
ซ้ายซ้าย
โอ
ฮะ
โอ
โอ้
้
ย
ย
เหี้ย
ไอ้นูน
เพื่อนมึงตั้งไฟรอแล้วเมื่อกี้ ต้มน้ำแล้ว
โอ้ย
กูก็เล่นดีจัง
เออไอ้ที่นี่มิกกี้ก็สกัดทุกลูก
ไปแล้วสคริปต์เอ้าจานไม่จ่ายให้ตีอ่ะโอ้โห
เอาไอ้เหี้ย หลอน
เช่นแต่เบอร์เก้าลิเวอร์พูลแม่งอาถรรพ์ชีพหายเลยมึงดูดิ
เอา อาหารที่มันเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ก่อนหน้านี้ก็ฟิมิโน่
มึงบอกว่าไม่เก่งจริงมันไม่รอดไง มึงไม่เห็นแอนดี้แคโรเหรอ
เออ โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่เก่งจริงมันไม่รอด
ไอ้เหี้ยโรเบอร์สันกุมหูกุมหัวเลยมึงเห็นไหมเมื่อกี้
เออ โหแล้วทันแน่นอน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮียแม่ง
คือเอาลงแล้วไปต่อได้เลย สุดจัด
ยังได้ต่อนะ
เนี่ย โน
เออสวย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยสวนดิ
อย่างนี้เสียแล้ว
ต้องมาแล้วล่ะ
สวนดิ
สวย
เออไอ้
เออ
เออ
หนุนไอ้หนุน
เหี้ยทันนั้นน่ะ
ยิง
โอ้โห
ไอ้เฮีย
เฮีย
มึงนี่มัน มึงนี่มัน
เชี่ยแต่มันออกมาเร็วมากนะมึงประตูอ่ะมึงเห็นเปล่าจังหวะนูนเยสยิงคือประตูถึงขาแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
แต่มันก็ต้องดีกว่านี้
ก็ก็ก็ใช่แหละ
มึงนี่มันคงที่จริงๆ
ก็ใช่แหละ เชื่อยากนะเว้ย
เย้
ลุ้นแชมป์
พอแล้ว
ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์
ไอ้เหี้ยอยู่เพราะเป็นพิธี
อะไรก็เกิดขึ้นได้
โหย
อาร์เซนอลแพ้สองนัด
ซิตี้แพ้สาม
ซิตี้แพ้สามนัด
โอ้โหไอ้เหี้ย
ก็คือแพ้ทุกนัดที่เหลืออยู่อะ
ที่แย่กว่าคือกูต้องชนะทั้งสองแมตช์
เออ
ไม่มีทาง
สองแมตช์สุดท้ายเจอใครบ้าง
วิลล่ากับวูฟ
เฮ้ย
กูว่ากูว่าตายในวิลล่าแล้ว
เฮ้ยชนะวิลล่าได้วิลล่าแพ้ไบรตันเลยวันนี้
โอ้โห
ผมไม่ค่อยอยากเปิดตารางคะแนนเท่าไหร่ ไม่มีความสุข เปิดแล้วมันไม่ค่อยคุ้นตา
ไอ้เฮียแจ็คสัน
ซามูเอลแจ็คสันนะนะ
ที่แม่งมีคนบอกว่าถ้าเอาถ้าสามตัวหน้าเป็นนูนเยสแจ็คสันแรชฟอร์ดจะยิงได้กี่ประตู
ศูนย์จบฤดูกาลก็ศูนย์ นนท์มึงให้กองหลังยิงเอาแล้วกัน